ดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วอันแสนอร่อยค่ะ ผัดซีอิ๊วอันแสนอร่อยแซ่บๆจ้า ชิมดูสิคะอร่อยมากเลยค่ะ แซ่บอร่อยค่ะ ผัดซีอิ๊ว แซ่บจ้า แซ่บ คุณดวง กินไปเที่ยวไปมากินด้วยกันค่ะผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วอย่างแซ่บเลยค่ะ อร่อยค่ะ เมนูง่ายอร่อย สวัสดีค่ะน้องตั๊กจังสวัสดีค่ะ มากินผัดซีอิ๊วด้วยกันค่ะ ผัดซีอิ๊วอร่อยอร่อย แซ่บเด้อแซ่บเด้อ อร่อยค่ะน้องตั๊ก มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลุงป้าพาปั่นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาระ กุ๊กสายช่าง สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มากินน้ำกันแซ่บๆจ้า อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผัดซีอิ๊ว น้องตั๊กก็สวัสดีพี่กุ๊กประสันน้องตั๊ก <laughs> เมื่อนี้เสนอเมนู ผัดซีอิ๊วเด้อจ้ะเด้อ